ตอนนี้ เตรียมลงหอยขม สั่งมาสี่โลครับ เอามาเลี้ยง ก็บอกว่าไซส์ใหญ่ นี่มันก็ ปนกับไซส์เล็กนะ สี่ร้อยตัว เอ้ยสี่กิโลไม่รู้น่าจะ กี่ร้อยตัวนะ ซื้อก็ว่าซื้อมาเลี้ยงกินเองนะครับ แล้วก็ถ้ามันเหลือออกลูกออกหลานมา ถ้าเหลือก็ ไว้ขายบ้าง อันนี้ไซส์ใหญ่นะ ก็ หกสิบบาทต่อหนึ่งโลนะ สั่งมาสี่โล ค่าส่งเจ็ดสิบ บวกปลายทางอีก รู้สึกกลิ่นจะเหม็นๆอันนี้ตายละโบโบเลย น่าจะตายหลายตัวหลายวันนะเนี่ย สี่โลได้แค่นี้ครับ ตัวเบาหวิวนี่ตายสงสัยตาย อือหือ จำศีลอยู่ มีกลิ่นด้วยนะ ไอ้นี่สงสัยจะ เดี๋ยวเราดูกันครับเดี๋ยวให้ น้ำก่อน แช่น้ำแป๊บ ใส่สองกะละมัง กะละมังละสองโลเหรอเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวดูกัน ครับเสร็จแล้วเราก็ปล่อยลงน้ำครับหอยขม ใส่น้ำ ให้ ครึ่งครึ่งตัวน้ำคลิกนะไม่ต้องท่วม เดี๋ยวหอยสำลักน้ำนะครับ ใส่สักครึ่งตัว คลิกน้ำไม่ต้องเยอะ นี่ครับบ่อหอยขมทดลองเลี้ยงนะ ส่วน ส่วนนู่นเป็นหอยปัง เอามาเมื่อวันก่อนนู่น ทางนี้ก็เป็นหอยโข่งนา หอยโข่งนา ข้างในนู่น เป็นหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ประมาณห้านาทีแล้วเมื่อกี้ที่เอามาลงนะครับ ฟื้นสักตัวหรือยัง มีการเคลื่อนไหวมั่งไหม ยังหลับอยู่ครับ คืนนี้อาจจะตื่น หมด แล้วก็ทยอย ตื่น ปกติก็ หอยเชอรี่หอยโข่งหอยปังนี่ตื่นไวครับแป๊บแป๊บ บรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวจะต้องไปปลูก หัวไชเท้า หอมแบ่ง แล้วก็ ฟักทองปลูกไปแล้วครับ ปลูกริมๆตรงนู้นเอาไว้กินเอาไว้เลี้ยงหอยด้วย นี่ตื่นบ้างหรือยัง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งถ้าไม่มืดสักก่อนเราก็ได้เห็นนะ นี่ครับหอยปัง ตัวใหญ่แล้วเหมือนกันนะ หอยปัง โอ้โหหลายตัว หอยปังสั่งมาหนึ่งร้อย หอยโข่งนาก็สองร้อย แถมสองร้อย หอยขมนี่โลละหกสิบ ไม่กระดิก สักตัวเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะตายกันหรือเปล่านะ เห็นมาตัวเบาๆกัน นู้นก็ไม่กระดิกเลย สั่งหลายวันเกินครับเดินทางหลายวันด้วย ไม่มีเคลื่อนไหว หรือว่าหลับลึก เดี๋ยวคืนนี้มาดูอีกทีก็ได้ครับ